สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะพามาดูดอกของ ต้นเจ้านกกระทุง เพชรสยามกันนะคะ ก็ตัวนี้จะเป็นไม้ใบนะคะ จะอยู่ในตระกูลดิฟเฟอเรนเชีย ตระกูลเดียวกับพวกเศรษฐีวินสันนะคะ ตอนนี้เขาก็ออกดอกเป็นดอกที่สามนะคะ ซึ่ง ก็ มีความเชื่ออยู่เนาะว่า ถ้าตระกูลนี้เขาออกดอกเราก็จะมีโชคมีลาภนะคะ ส่วนในงวดนี้เราก็ได้ถูกรางวัล เลขท้ายสองตัวนะคะจำนวนสองใบ ก็ตอนที่เขาออกดอกที่หนึ่งที่สองนะคะ เราก็ได้รับรางวัลจาก การเล่นเกมบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ ก็ทีแรกก็ไม่คิดว่า จะมีโชคมีลาภในขณะที่เขากำลังออกดอกนะคะ จนมากระทั่งวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองห้าหกห้า นะคะ เราก็ถูกรางวัลเลขท้ายนะคะ สองตัว ที่มันออก เก้าสอง นะคะ เป็นสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ลักษณะของใบเขานะคะ ก็จะมีเป็นลายนะคะ แล้วก็ เอ่อ ตรงก้านใบก็จะเป็นลายหินอ่อนอย่างนี้นะคะ สำหรับเพื่อนๆที่ สนใจก็ลองไป หามาปลูกได้นะคะ เลี้ยงง่ายแล้วก็ขยายพันธุ์ง่ายด้วยนะคะ ก็ถ้าสมมุติว่าถ้าเราอยากจะ เอ่อ ขยายพันธุ์เขานะคะ เราก็อาจจะใช้ในส่วนของลำต้นเขานี่นะคะ ตัดเป็นข้อๆนะคะ ให้มี ให้มีในส่วนของตรงตานี้นะคะ นี่นะคะ แล้วก็ปักชำไว้ที่ดินนะคะ ส่วนตัวนี้เขาก็ เกิดของเขาเองนะคะ จากตัวต้นแม่ของเขานะคะ ก็จะอยู่ในกระถางเดียวกัน ก็เดี๋ยว เราจะนำต้นที่ เราได้ปักชำจาก ก้านเขานี่นะคะ มาให้ดูนะคะ ต้นนี้ก็จะเป็นต้นที่เกิดจากการปักชำ ของกิ่งเขานะคะ ก็เราก็ผ่ามาแล้วก็แต่อันนี้เราใช้ท่อนใหญ่เลยนะคะ เพื่อว่าเขาจะได้โตเร็วๆขึ้นนะคะ ก็เราผ่าเสร็จแล้วเราก็ให้รากเขาเดินออกมาก่อนนะคะ แล้วก็ เอ่อในส่วนของข้ออื่นๆเราก็นำไปแปะอยู่ที่ดินได้เลยนะคะ แล้วเขาก็จะแตกมาตามตาของเขานี่นะคะ เห็นไหมคะ ตรงนี้ก็คือจะเป็นข้อตาของเขา ที่จะเป็นตุ่มๆแบบลักษณะอย่างนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้เขาก็จะงอกขึ้นมาเป็นลำต้นของเขา ตัวนี้ก็จะเลี้ยงง่ายนะคะ ก็ทนแดดทน ฝนแต่ว่าให้อยู่ใน เอ่อ ในลักษณะที่เป็นแดดรำไรหน่อยนะคะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัวต้นแม่ที่เราได้ตัด ตัดต้นเขาออกเลยนะคะ แล้วก็นำกิ่ง เอ่อ ปักลงไปในดินเลย เขาก็ยังคงมีชีวิตอยู่นะคะ ก็รอดมาได้ นี่นะคะ ลักษณะจะออกเป็นใบลายหินอ่อน ส่วน บางคนเขาก็จะเชื่อว่า จะได้เห็นตัวเลขจาก ในใบของเขานี่นะคะ ก็ตาดีได้ตาร้ายเสียเนาะ อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แต่ว่าเราปลูกเพื่อความสวยงาม แล้วก็เผอิญเขาออกดอกนะคะ แล้วก็ให้โชคให้ลาภกับเรา ลักษณะของใบแต่ละใบเขานะคะ จะมีลายที่ไม่เหมือนกันนะคะ แล้วแต่เขาจะออกมาเลยนะคะ นะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูต้นเล็กนะคะ ที่เกิดจากข้อ ที่ จากการปักชำเลยนะคะ ต้นนี้ก็จะเป็นต้นที่เกิดจากการชำกิ่ง เมื่อกี้เลยนะคะ ทำในลักษณะเดียวกัน แต่ว่าต้นนี้ก็จะได้ตัวลำต้นที่เล็กกว่า แล้วก็หลังจากที่เขาเริ่มเจริญเติบโตไปแล้วนะคะ เขาก็จะมีรากเป็นของตัวเองนะคะ แล้วก็ตัวที่เรานำมาปักชำตัวนี้ก็จะเริ่มเหี่ยวฝ่อลงไปนะคะ แต่ว่าตัวนี้เขาก็รอดแล้วนะคะ ก็คือเขาสามารถมีชีวิตได้ด้วยตัวเองจากการ เขาจะแทงตาออกมาจากตรงข้อตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ นี่ตรงนี้ก็คือตัวกิ่งที่เราหั่นท่อนนะคะ แล้วก็ ไปเพาะ จากนั้นเขาก็แตกมาทางตานี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นราก รากที่เกิดจากตัวต้นเขาที่เกิดจากต้นใหม่เลยนะคะ ก็จะมีขนาดค่อนข้างเล็กกว่าต้นแม่เขานะคะ ถ้า อยากให้เขาโตเร็วๆ เราก็ต้องแยกเขานะคะ ไปปลูกต่างหาก แล้วก็ บำรุง เขานิดนึง แต่เผอิญว่าที่บ้านเราก็มี หลายต้นแล้วนะคะ ก็เลยยังไม่มีเวลาที่จะ ขยายไปปลูกเพิ่ม นี่นะคะ ลักษณะ แล้วก็ลายก็คล้ายๆกันหมดในตระกูลเดียวกันนะคะ แต่ว่า เอ่อ วิธีการสังเกตก็ให้สังเกตจากส่วนของใบแล้วก็ก้าน ก้านใบนะคะ นี่นะคะ ก้านใบจะเป็นสีเขียวๆขาวๆนะคะ อันนี้เราก็ถามผู้รู้จากในกลุ่มมาอีกทีนะคะ ว่าเขาเรียกว่า เอ่อ นกกระทุงเพชรสยามนะคะ ลายเขาก็จะสวยงามแตกต่างกันออกไปแต่ละใบนะคะ นี่นะคะ ต้นนี้ก็จะเป็นอีกต้นหนึ่งนะคะ ที่เกิดจากการ ชำกิ่งเขานี่นะคะ เกิดในลักษณะเดียวกันเลยนะคะ เขาจะขึ้นง่ายมากๆเลยนะคะ แค่เอา กิ่งที่มีตานะคะ ไป ปักลงในดินนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเขาก็จะแตกราก ออกมาจากตรงหน่อตาของเขานะคะ แต่ว่าตรงนี้ก็อาจจะใช้ระยะเวลานิดนึงในการเจริญเติบโตนะคะ มันจะไม่เหมือนกับการที่ เอ่อ เราใช้ต้นที่เขาเกิดจากตัวแม่เขาเองไปปลูกเลยนะคะ วันนี้ก็จะให้ระวังในส่วนของแสงแดดนะคะ ถ้าโดนแสงแดดมากๆก็จะมีลักษณะใบไหม้ในลักษณะนี้นะคะ เห็นไหมคะ ลายของใบเขาก็จะไม่มี ไม่มีใบไหนที่เหมือนกันเลยสักใบหนึ่ง หลังจากที่ ตัว หน่อใหม่ที่เขาเกิดมาแล้วนะคะ เริ่มเจริญเติบโตไปนะคะ หน่อที่เรานำมาชำนี้นะคะ ก็จะเริ่มเหี่ยวก็เน่าไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าตัวนี้เขาก็จะสามารถเลี้ยงตัวเองด้วยรากของเขาแล้ว นี่นะคะ จะมีรากออกมา เพื่อนๆที่สนใจก็ลองไปหาซื้อกันได้นะคะ ก็ถ้าเป็นพืชตระกูลนี้นะคะ ที่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ ที่เขาบอกว่าถ้า เอ่อ มันออกดอกเราก็จะมีโชคมีลาภนะคะ แต่ว่าก็ ต้องคอยหมั่นสังเกตเอานะคะ ว่ามันก็อาจจะเป็นเฉพาะส่วนบุคคลเนาะ มันอาจจะไม่เสมอไป ส่วนตัวนี้ก็ อันนี้จะออกจากตัวแม่เขาเลยนะคะ อันนี้คือเราไม่ได้ทำอะไรเขาเลย เมื่อก่อนตัวนี้ก็เคย เคยมีดอกแล้วก็เคยถูกหวยเหมือนกัน เราก็เลยนำผ้าสามสีนะคะ มาพันเขาไว้ แต่ว่าต้นนี้เริ่มจะค่อนข้างใหญ่แล้วนะคะ แล้วก็ต้นเขาเริ่มจะเน่าแล้วเนาะ เพราะว่า เราไม่ได้หั่นเขาไป ขยายพันธุ์อีกทีหนึ่ง นี่นะคะ เขาจะเริ่มเน่า เริ่มจะฝ่อเป็นนิ่มๆนะคะ แต่ว่า เวลาการทำไม้พวกนี้นะคะ ให้ใส่ถุงมือนิดนึงเนาะ เพราะว่ายางเขาค่อนข้างที่จะอันตราย ก็ถ้าโดนบางครั้งก็ถ้าแพ้นี่ก็ปวดแสบปวดร้อนได้เลยนะคะ เวลาเขาโตมากๆนะคะ ก็ ในส่วนของก้านเขานะคะ มันจะโค้งๆงอๆ เพราะว่าเขาไม่ใช่ไม้ที่ แข็งแรงนะคะ มันจะเป็น หน่อ ฝ่อๆนะคะ เขาก็จะค่อยๆเลื้อยไปเรื่อยๆเกาะ เอ็นไปนะคะ หรือไม่ก็บางท่านที่เขา ส่วนใหญ่เขาจะนิยมขยายพันธุ์กันมากกว่านะคะ ถ้าเขาโตมากๆ แล้วเขาก็จะตัดเป็นท่อนๆเพื่อที่จะขยายพันธุ์นะคะ แต่บ้านเรามัน ไม่สะดวกที่จะขยายพันธุ์นะคะ ก็เลย ปล่อยให้เขาโตไปตามธรรมชาติ หลังจากนี้ก็เดี๋ยวจะนำผ้าสามสีนะคะ มาผูกเจ้าต้นนี้อีกหนึ่งต้นนะคะ เพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่า ครั้งหนึ่งที่เขาเคยออกดอกนะคะ เขาก็ให้โชคให้ลาภกับเรานะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Mameaw Mixers ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนค่ะ โอกาสหน้าพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ